สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผม อินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพามาดูต้นอินทผลัมที่มีปัญหานะครับ ยอดตายขาวนะครับ แล้วก็ จะขุดออกดูนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ คือปล่อยไว้ สองเดือนแล้วนะครับสองเดือนเศษๆนะครับก็ ไม่มียอดใหม่แทงขึ้นมาให้เห็นนะครับ นะครับดูนะครับผู้ชมนะครับตายขาวนะครับ ยอดตายขาวนะครับ นะครับไม่มียอดใหม่นะครับ ครับแทงขึ้นมาให้เห็นนะครับไม่มีนะครับผู้ชมนะครับ มีแต่ยอดนะครับ ที่ตายขาวนะครับยอด คือตายขาวก็คือยอดที่อ่อนนะครับยอดอ่อนๆนะครับ ยอดที่ขึ้นมาก่อนนะครับนะครับ ก็ยังเขียวอยู่แต่ว่า ก้านใบแล้วก็ใบสั้นนะครับ นะครับใบสั้นนะครับ ก็ยัง ไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนนะครับ ต้องมาพิสูจน์นะครับ ปลดออกนะครับ คือยังไงก็ไม่โตนะครับ ไม่โตถ้าปล่อยไว้อย่างนี้นะครับก็ขุดออกนะครับ ก็ต้องนำ ต้นใหม่มาปลูกไว้แทนนะครับคือขุดออกเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาขุดออกดูนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับที่ยอดอ่อน ถึงมีปัญหานะครับตายขาวนะครับนะครับ ยอดใหม่ไม่แทงขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ก็จะขุดออกเลยนะครับ นะครับเมื่อขุดออกแล้วนะครับก็มาดูใกล้ๆนะครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ ผมสงสัยนะครับ แกนกลางหรือว่าช่วงแกนกลางของรากนะครับน่าจะติดเชื้อรานะครับ ดูชัดนะครับ ครับ รากเน่านะครับช่วง รากตรงกลางนะครับกลาง โคนลำต้นนะครับ ครับติดเชื้อรานะครับ แต่มีกลิ่นออกมานะครับ ไม่มั่นใจนะครับว่า หาร่วงกินหรือเปล่านะครับ ครับ ก็มาดูกันชัดๆนะครับ แกนกลางของโคนนะครับ โคนลำต้นนะครับ เน่านะครับ เริ่มจาก รากนะครับติดเชื้อรานะครับ นี่ครับเน่านะครับ ติดเชื้อราเน่านะครับท่านผู้ชมนะครับ มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับ นะครับ นี่ครับเน่า ครับ นะครับราเข้านะครับ นะครับ ราเข้าระบบรากนะครับช่วง โคนของ ลำต้นนะครับ ตรงที่ออกรากนะครับท่านผู้ชมเน่านะครับ ก็เลยทำให้ ใบอ่อนนะครับตายขาวนะครับ ไม่ใช่ด้วงกินนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ใช่ด้วงกินนะครับถ้าด้วงกิน มันต้อง ขาว ทั้งต้นนะครับผ่านไปหลายเดือนแล้วนะครับ นะครับ ก็เห็นไม่มีน้ำออกมาจากลำต้นนะครับถ้าด้วงกินนะครับ นี่ครับเกิดจากนะครับเกิดจาก รากเน่านะครับ น่าจะติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับในช่วงฤดูฝนนะครับ ช่วงนั้นก็ไม่ได้ให้ยานะครับป้องกันจากเชื้อรานะครับ ช่วงฤดูฝนแล้วก็อาจจะมี น้ำท่วมขังนะครับ ไม่ได้ฉีดพ่นนะครับ ยาป้องกันจากเชื้อรานะครับก็เลยทำให้ เน่านะครับรากเน่า จะเน่าตรงช่วง กึ่งกลางนะครับของ โคนลำต้นนะครับกึ่งกลางของโคนลำต้นนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ด้านนอกระบบรากยังดีอยู่นะครับ ในเมื่อกึ่งกลางโคนลำต้น นะครับ เน่านะครับการลำเลียงอาหารน้ำนะครับ ก็จะลำเลียงไปได้น้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่า ใจกลางของลำต้นนะครับ จะเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะลำเลียง น้ำและอาหารนะครับ ไปหล่อเลี้ยง ลำต้น ก้านใบแล้วก็ใบแล้วก็ยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับนี่คือสาเหตุทำให้ ต้นไม่โตนะครับแต่ก็ไม่ตายนะครับก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับยอดไม่แทงขึ้นมาใหม่นะครับ ยอดไม่แทงขึ้นมาใหม่สักทีนะครับท่านผู้ชมนะครับหลายเดือนแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ต้นนี้หยุดชะงักนะครับการเติบโต นะครับ ก็ต้องขุดออกนะครับท่านผู้ชม ปล่อยไว้ก็ แก้ไม่ได้นะครับเพราะว่ายอดนะครับ เน่าแล้วนะครับ นะครับ กึ่งกลางของลำต้นเน่านะครับ รากดูดทานอาหารได้ ไม่เต็มที่นะครับในส่วนที่เน่าไปนี่ดูดไม่ได้เลยนะครับก็มีส่วนที่ดีนะครับก็มีน้อยนะครับขอบนะครับ หรือรอบๆโคนของลำต้นนะครับ ก็จะมีอยู่ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะไปหล่อเลี้ยง ใบนะครับ ส่วนที่รากนะครับไม่เน่านะครับ หล่อเลี้ยงใบลำต้นนะครับแต่ส่วนกลางนะครับยอดไม่แทงนะครับเพราะว่า โคนยอดนะครับจากกึ่งกลางของยอดนี่เน่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับก็เลยทำให้ใบรอบๆยังเขียวอยู่นะครับ ก็สาเหตุนะครับ นะครับยังเขียวอยู่ก็คือ นะครับรอบๆโคนต้น นะครับที่ออกรากนะครับ ยังมีรากไม่เน่าอยู่นะครับก็เลยทำให้ ต้นยังเขียวอยู่ไม่ตายแต่ หยุดชะงักการเจริญเติบโตนะครับท่านผู้ชมนะครับ พอยอดไม่แทงขึ้นมาใหม่นะครับก็ตายขาวไปแล้วนะครับ ครับ นี่คือสาเหตุนะครับ อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่ยอด อ่อนตายขาวนะครับ แต่ไม่ใช่ด้วงนะครับ ด้วงกินหรือว่าด้วงวางไข่ในใจกลางของต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าด้วง กินนะครับจะตายขาวก็มีนะครับแต่ ไม่กี่เดือนนะครับใบรอบๆก็จะค่อยๆเหี่ยวแห้งไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่นะครับ นะครับ ก็สรุปนะครับยอดตายขาวนะครับ อีกหนึ่งปัญหานะครับเกิดจากนะครับ นะครับยอด ตายขาวนะครับ ก็ ก็มาสรุปสาเหตุที่ยอดตายขาวสำหรับต้นนี้นะครับก็คือ ระบบรากช่วง กึ่งกลางนะครับกึ่งกลาง โคนลำต้นนะครับติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมแต่ยังเหลือรากรอบๆลำต้นอยู่นะครับ ไม่นานนะครับก็จะลามไปนะครับ ทั้งโคนต้นนะครับก็จะตายเป็นที่สุดนะครับท่านผู้ชมสำหรับต้นนี้นะครับ ก็จะค่อยๆตายนะครับ แต่ไม่โตนะครับจะหยุดชะงักการจะโต แล้วก็อีกไม่กี่เดือนคงจะตายนะครับ ก็ขุดออกเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับขุดออกเลยนะครับ นะครับ นำต้น อื่นนะครับมาปลูกไว้แทนนะครับ นะครับ ส่วนหลุมนะครับที่มีเชื้อรานะครับก็ต้องขุด ดินขึ้นมาตากแดดไว้นะครับ นะครับเพื่อให้ถูกแสงแดดนะครับ นะครับ เชื้อราบางชนิดแล้วก็เชื้อโรคนะครับที่อยู่ดินนะครับก็อาจจะตายไปนะครับ แล้วก็ฉีดพ่น หรือว่าเท ยาป้องกันจากเชื้อรานะครับ ในดินนะครับช่วงที่เป็นขึ้นมาจาก ใจกลางของลำต้นนะครับที่เชื้อรานะครับ นะครับ ส่วนนะครับที่เน่านะครับก็นำไปตากแห้งแล้วก็ นำไปเผาทำลายนะครับท่านผู้ชมนะครับ นั่นก็คือสาเหตุนะครับที่ทำให้ ยอดตายขาวนะครับอีกสาเหตุหนึ่งนะครับนอกจากด้วงกินแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ